เธอที่นี่คือสะพานวชิราวุธนะคะหนึ่งในจุดไฮไลท์ของเกาะสีชังนะ คนที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเกาะสีชังอย่าลืมไปดูพระอาทิตย์ตกที่นี่กันนะคะ สะพานวชิราวุธนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ถ้าคุณไปผิดเวลาแบบฉัน ฉันไปตอนเที่ยงค่ะ feel เหงาเวอร์ นี่มีเก้าอี้นั่งให้คุณโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ท่านไหนอยากมานั่งทำ MV ก็เรียนเชิญเลยนะคะ น้ำทะเลก็ใสนะ แต่ว่าเขาเป็นโขดหินนะคะ ก็น่าจะเหมาะกับวิวพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยพอดี แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าคนที่มาที่นี่ก็ระวังนิดนึงนะคะ เศษขวดเยอะมากเลย ท่านไหนจะถือเครื่องดื่มไปดื่มที่นี่ดูพระอาทิตย์ตกได้ feel แบบ กลุ่มๆนิดนึงก็กรุณาเก็บขวดของท่านกลับบ้านด้วยนะคะ เป็นภาระมากเลยสำหรับนักท่องเที่ยวคนอื่นนะคะอันนี้ค่ะ ฉันไปฉันก็ไปโบกสะบัดนะคะล่มปลิว หมวกปลิวเกือบตกทะเลแล้วค่ะนี่น้ำใสประมาณนี้เลยเลิศอยู่นะเธอ เนี่ยค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะเธอเกาะสีชังแบบสงบมาก เป็นเกาะที่เล็กๆ ผู้คนน่ารัก คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านนะคะ สงบนะคะ ประมาณ